เอานะคะ
พร้อมไหมพร้อมค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ผู้บริหารช่วยพูดถึงความสำเร็จ 9 ปีของเราในวันนี้หน่อยค่ะที่จัดงาน
ค่ะ ในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นวันที่ครบรอบ 9 ปีของ AURA RICH ค่ะนะคะแล้วก็ในปีนี้แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ค่ะนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะลูกค้าทุกท่านที่นะคะสนับสนุนแบรนด์ AURA RICH โดยมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือแบรนด์ของเรานะคะเราก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานแล้วก็ใส่ใจขั้นตอนการผลิตทุกขั้นตอนเลยค่ะจนมาถึงวันนี้นะคะก็ครบ 9 ปีเต็มค่ะ
เห็นว่าวันนี้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วย
ใช่ค่ะวันนี้นะคะสินค้าใหม่ของทางแบรนด์นะคะก็จะมี2หมวดหมู่ด้วยกันค่ะคือกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มของเมคอัพค่ะซึ่งมาในโทนสีที่ทุกคนเห็นนะคะนั่นคือสีชมพูค่ะมีความน่ารักสดใสนะคะแล้วก็กลุ่มที่2ก็จะมาแบบในกลุ่มของสกินแคร์ค่ะดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะ
วันนี้ได้พรีเซนเตอร์แต่ละคนถามสักนิดนึงค่ะทำไมถึงใช้ทั้งสามสาวมาเป็นพรีเซนเตอร์ในสินค้าของแบรนด์เราคะ
ค่ะต้องบอกว่านะคะคือทั้ง3ท่านเลยที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นเจนนี่นะคะแล้วก็น้องขวัญแล้วก็อิงฟ้านะคะก็เป็นคนที่เราเลือกมาเป็นคนที่เราชื่นชอบอยู่แล้วค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือนะคะมีความเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสามารถที่จะสะท้อนภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆด้วยค่ะ
อ่ะพี่เจนช่วยพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยความรู้สึกด้วยที่วันนี้มาร่วมงานแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เรานิดนึง
ค่ะก็ ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานกับคุณยุ้ยนะคะ เพราะว่าจริงๆคุณยุ้ยก็ได้ไปรายการ Social Warrior ด้วยก็รู้สึกว่า คือมันตอบโจทย์ เหมือนกับกลายเป็นเครื่องสำอางจริงมันก็กลายเป็นปัจจัยหลักของผู้หญิงไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้ของที่มีคุณภาพจริงๆ บวกกับได้มาเจอคุณยุ้ยเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะ
สำหรับพี่เจนเองตัวผลิตภัณฑ์มันใช้ดียังไงบ้างคะสำหรับคนนี้
ต้องบอกก่อนว่าเจนอะคือคนจะชอบแบบเฮ้ยทำไมหน้าเงาทำไมหน้าไปทำอะไรมาทำไมถึงมีความแบบวิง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 
อืม
ของคุณยุ้ยเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเจนอะมันจะมีส่วนผสมของทองคำนะคะ
อืม
น้ำผึ้งทองคำแล้วก็มีคอลลาเจนด้วย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พอแปะลงไปปั๊บมันจะซึมเข้าไปกับผิวแล้วทำให้หน้าเรามีความ bright ขึ้นมา มันก็เลยเหมาะกับเจนและเจนก็เลยรู้สึกรักเขาด้วยอะ
ส่วนขวัญละจ๊ะ
อืม
พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้แล้วก็ตัวสินค้าเรานิดนึงที่เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะก็สินค้าของขวัญนะคะก็จะเป็น AR Collagen Plus ค่ะก็คือเริ่มต้นก็คือขวัญอะดื่มเองก่อนแล้วก็พี่ยุ้ยน่าจะเห็นชื่อขวัญสั่งเองบ่อยๆก็เลยถ้าเกิดว่าน้องขวัญดื่มเยอะขนาดนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของพี่เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจริงๆขวัญก็เป็นผู้บริโภคมาก่อนแล้วก็เรา อยู่วงการมานานใช่ไหมคะเจอแดดเจอแสงเยอะเราก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องผิว อย่างที่ทุกคนบอกว่าทำไมผิวของขวัญสวยจัง ก็มาจากคุณพ่อคุณแม่สร้างแล้วก็มาจาก AR Collagen Plus ค่ะ
อิงฟ้ากดดันแล้ว
เริ่มกดดันเล็กๆ
keyword นี้ตอบให้จบนะอิงฟ้า
ได้มีแล้วได้มีแล้ว
ไปเลย
ก็ ค่ะเริ่มกดดันเล็กๆคือวันนี้ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีก่อนค่ะเพราะว่าเป็นวันที่ครบรอบ 9 ปี AURA RICH ด้วยค่ะของทางพี่ยุ้ยหนูเองก็จริงๆถือว่าเป็นน้องใหม่แล้วกันค่ะที่ได้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ AURA RICH ค่ะก็ ผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์จริงๆคือตัว cushion AURA RICH เนี่ยขายดีอยู่แล้วด้วยแล้วตัวฟ้าเองก็ได้นำมาใช้ช่างแต่งหน้าเราแชร์บอกต่อกันอยู่แล้วก็เหมือนยิ่งขายดีขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกก็กลายเป็น #cushion อิงฟ้าขึ้นมาที่แบบว่าทำให้แบบยอดขายก็ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบขายดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สินค้าแบบ AURA RICH ขายดีรวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งใช้คำว่าเพิ่งคลอดออกมาแล้วกันค่ะสำหรับ Astaxanthin Belief ที่ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มขายนะคะหรือว่ากำลังแบบขายอยู่ตอนนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยละกันเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่เหมาะสำหรับเป็นทางลัดสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองก็เหมาะสำหรับฟ้ามากๆเพราะเราทำงานทุกวันอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่อยากทำให้ตัวเอง ไม่สะดวกแก่ นะคะคนที่ เข้าสู่วัยที่เหมือนแบบว่าเราทำงานหนักนะคะผิวไม่อยากผิวโทรมอยากให้ผิวดูใสอยากดูแลตัวเองนะคะทำงานเยอะก็เหมาะมากๆสำหรับ Astaxanthin Belief ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
พี่ยุ้ยค่ะสุดท้ายค่ะอยากฝากหรือว่าอยากขอบคุณอะไรคุณลูกค้าที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาจนถึง9 ปีแล้วบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะยุ้ยก็อยากที่จะขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ในวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะที่มาร่วมยินดีค่ะต้องบอกว่านะคะถ้าไม่มีทุกคนก็คือไม่มีเราในวันนี้เลยนะคะก็เราสัญญานะคะว่าจะทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานนะคะตลอดไปนะคะแล้วก็พร้อมทั้งใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนในการผลิตค่ะแล้วก็ผลิตสินค้าที่ราคาไม่แพงทำให้คนไทยที่สามารถจับจ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออินเสิร์ตก่อนนะคะยืนก่อนนะ
มองกล้องกลางค่ะกล้องกลางค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องกลางค่ะ 1 2 3